สวัสดีครับผม ผมมิโตะคุง ชายผู้ที่จะจัดการดีเคดและช่วยโลก Rider World ให้กลับเป็น Mirror World เหมือนเดิม ตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวแมป Rider World การเล่นเบื้องต้นนั่นเอง ซึ่งการเล่นนี้จะเล่นในมือถือนะครับ พอได้เล่นในคอมแม่งเล่นยาก โอเค คือต้องขอปูพื้นฐานก่อนนะครับ คือแมปนี้เป็นแมปที่มีชื่อว่า Rider World เป็นแมปของ Roblox เป็นแมปแฟนคลับของ Kamen Rider สร้างด้วยฝีมือคนไทย คนสร้างก็คือ leepung นั่นเอง ใช่ ตอนนี้แมปก็ยังไม่เปิดนะครับ เห็นบอกว่าอาจจะเปิดประมาณกลางปี ตอนนี้ยังขายในราคา 150 Robux อยู่ นี่คือระบบ HP มันจะขึ้นอยู่กับไรเดอร์หรือร่างฟอร์มที่เราใช้ Energy ไว้สำหรับการใช้สกิล ปุ่ม run จะสามารถทำให้ผู้เล่นนั้นกดวิ่งและเพิ่ม speed ในการเดินได้ ปุ่ม Signal สามารถเปิดแท็บเพื่อดูค่า stat ของผู้เล่นแต่ละคนได้ ส่วนปุ่มที่เขียนว่า Coming Soon ยังไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไร แต่ในอนาคตอาจจะมี ปุ่ม Rest จะสามารถทำให้เราพักผ่อนและเพิ่ม HP ของเราและค่า stat ของเราได้ จึบชึบชึบชึบนี่คือปุ่มบล็อกใช้ในการบล็อกการโจมตีของ monster แต่จริงๆก็ไร้ประโยชน์มากเลย แทบไม่ได้ใช้เลยนี่หว่าสองปุ่มนี้คือการโจมตีปกติและการโจมตีพิเศษ จะใช้ในการโจมตี normal ก็จะต่อยเฉยๆ แต่ถ้าใช้ fully attack ก็จะทำให้ถ้าเป็นไรเดอร์ก็จะยิงปืน นี่คือปุ่ม dash เอาไว้สำหรับการพุ่งเพื่อเคลื่อนที่ เนี่ยเดี๋ยวโชว์เลยนะฮะ dash สีชมพูด้วยยังเฟี้ยวเงาะ นี่คือปุ่มเฮนชินเอาไว้สำหรับการแปลงร่างเป็นไรเดอร์ต่างๆ
เฮนชิน
เริ่มมาเราก็จะเป็นดีเคดก่อน ส่วนการใช้สกิลอยู่ทางขวาล่างจะมี ER CV ปุ่มก็จะเป็นปุ่มสีเขียวที่เป็นรูปริวคิอยู่แถบๆนั้นแหละ เนี่ย แล้วเมื่อกดใช้ อย่างเช่นแบบ ค่อยบืนมันอะกด E ก็จะเป็นการใช้สกิลต่างๆ กด R ก็ขึ้นไปเรื่อย เดี๋ยวสกิลของไรเดอร์ก็ไม่เหมือนกัน C นี่ ตัวแข็ง เดี๋ยวแดบไปดูก่อน ส่วน skill V ก็จะเป็นไม้ตายไรเดอร์คิกตัว
เรดาโตแอคแท็ก
นี่คือปุ่มในการสลับเป็นไรเดอร์ตัวต่างๆ เมื่อกดแล้วเขาจะให้เลือกว่าเราจะเป็นไรเดอร์ตัวไหนที่เรามีอยู่ อย่างเช่นจะเลือกเป็น the first แล้วกันนะ และจำเป็นต้องกดอีกครั้งเพื่อใช้ เฮนชิน และ skill ต่างๆ และ HP ก็จะต่างกันไปด้วย ตอนนี้ The First ก็เลือด 360 ต่างจากดีเคทที่ 191 แล้ว แต่ละตัวก็จะมีเลเวลของมันเองในการฟาร์ม ดีเคทผมก็เวล 21 ส่วน นี่ก็ริวคิที่ยังไม่ได้ฟาร์มก็มีเวลแค่1ตามนั้น ยิ่งเราฟาร์มเวล damage ก็ยิ่งเพิ่มเลือดก็ยิ่งเพิ่ม skill ก็ยิ่งปลดล็อกตามแถบด้านขวาล่าง ส่วนนี้คือหมอเอาไว้ฮิวเลือดและค่า stat กดปุ่มหน้าดีเคททำให้เราเข้ามาสู่หน้าเมนู หน้าเมนูก็จะมีรูปโปรไฟล์ ชื่อของเรา เงินเยน และไรเดอร์ที่เราใช้อยู่ และจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Player Stack สามารถเปิดได้เหมือน Signal แล้วจะมีบอกว่า ดีเคทเรา damage เท่าไหร่ Red Dragon เรา damage เท่าไหร่ หรือไรเดอร์เราใช้ และมีไรเดอร์กี่ตัว Max HP 270 อะไรประมาณนั้น และข้างล่างก็จะมีบอกไรเดอร์ของเรา ช่องเก็บของ ไอ้ตรงที่เป็นหน้าดีเคอีกจุดหนึ่งจะเป็นมีบอกว่าข้างบนคือการ์ดที่เอาไว้ใส่สวมเกราะ ข้างล่างคือการ์ดที่เอาไว้ใส่สวมบนหัว ขวามีปุ่มปิด music ปุ่มเปิดกราฟิกต่ำ ปุ่มใส่โค้ด ปุ่ม market และปุ่มปิดชื่อ เมื่อเรากดมาตรงช่องใส่โค้ด ถ้าเราใส่โค้ดไปแล้ว วิธีกดตกลงก็คือกดตรงช่องใส่โค้ดอีกรอบนึง สมมติจะใส่โค้ด 70K ไป ปุ๊บ กดตรงนี้ทีนึง อันนี้ใส่ไปแล้วมันเลยบอกไม่ได้ นี่คือจุด market ก็สามารถซื้อของใน game pass ได้ ปุ่มปิดชื่อ ถ้าเรากดเปิดปุ๊บ มันไม่มีชื่อขึ้น แต่ถ้าเราเปิดมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ถ้างั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้นชื่อโค้ดแต่ละโค้ดไว้บนหน้าจอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำระบบเบื้องต้นเกี่ยวกับ NPC แค่บางตัวนะครับ นี่คือ NPC Stock สามารถเอาไว้ใช้เก็บของเช่นเศษขยะบนมือผมนี้สามารถเก็บได้ อันล่างคือเก็บอันบนคือดึงออกมา ส่วนนี้คือ NPC Check Spawn Point นี่คือ Tutorial ส่วนนี้คือ NPC ในการฟาร์มเวลให้เราโจมตีมันเพื่อเวลขึ้น ส่วนนี้คือ NPC ที่เราต้องการ fabric มาให้มัน 5 ชิ้น แล้วเขาจะให้กล่องสุ่มอาหารกับเรามา fabric ก็จะ drop ตาม monster พวกนี้แหละครับ ตีเลย ตีเลย ตี ล้ม ตี ชึบ ชึบ และทุกๆครั้งที่เราตีเนี่ย เราก็ได้ค่าประสบการณ์ด้วย แต่จะได้แค่เฉพาะ monster ที่ เลเวลไม่ห่างจากเราเกิน 5 เวลนะครับ อือฮึ ทีนี้ หลังจากเราฟาร์มตัวนี้เสร็จตัวเวล1ฟาร์มถึงเวล5เราจะไปฟาร์มฝั่งนู้นต่อ แล้วกลับไปแล้วก็ฟาร์มจนถึงเวล7ก็มาตีริวคิตรงกลางนั่นน่ะ แล้วเราก็จะไปฟาร์มกับพวกกรตัวที่เวล8ประมาณเรื่อยๆตามเลเวล <laughs> เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้หน่อย จะมีจุดเซต spawn มี quest นู่นนี่นั่นอันนี้คือแถวมอนเวล5นะครับ อือฮึ ที่พูดถึงเดี๋ยวเราพาไปดูเจ้ากรก่อนเอ้ยไม่ดิต้องไปพาหาริวคิก่อนที่บอกว่าฟาร์มตรงนี้เสร็จจนถึงเวล7แล้วก็สามารถไปตีริวคิได้นั่นน่ะ อยู่ตรงนั้นนะเสื้อฟ้านะ แต่สู้ยากนะครับเพราะมี skill ของ Red Dragon Commander ริวคิอยู่ ฮะต่อมาข้ามตึกมาอีกฝั่งมีหลายทางเข้าอยู่แต่เข้าทางนี้แล้วกัน นะฮะ เข้ามาอีกทีเราจะเจอกับพวกกรพวกกีกี้พวกนี้แหละ เราต้องจัดการมันจนถึงเลเวล10และหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปข้างบนโอ้ยไปแล้วกัน ขึ้นไปข้างบน ชึบชึบ มันจะมีไรเดอร์ปู เออน่าจะ bug แฮะไรเดอร์ปูหายไปไหน เอาว่ามันมีไรเดอร์ปูตรงนี้แล้วกันนะครับ หายไปไหนวะน่ามีคนตีล่อไปนั่นเลย อ่าฮะ ส่วนข้างบนนั่นก็เป็น quest diary เอาไว้สำหรับ การรับ quest รับได้แค่วันละครั้ง ไม่สิน่าจะรับครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องรออีก24 ชั่วโมง แต่ไรเดอร์ปูมันหายไปต่อไปเราพาไปดูข้างบนนั้นนั่นคือที่ตีของไรเดอร์ไนท์ตอนที่เราถึงเวล12ให้เราไปตีไรเดอร์ไนท์ข้างบน ชึบ ชึบ ชีวิตการแดด ชึบชึบอ่าฮะเอามีคนมาตีเยอะเลย <laughs> ข้างบนนั้นมีไรเดอร์ไนท์ส่วนเราก็จะต้องไปฟาร์มฝั่งนู้นต่อไป สำหรับการเล่นเบื้องต้นก็ จริงๆมีเยอะนี่แหละแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ที่เหลือก็น่าจะหาเล่นได้ โอเคครับส่วนวิธีการเล่นในคอมเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ บายบาย